สวัสดีครับ วันนี้ก็ ดึกหน่อยนะครับ อยู่ในขั้นตอนการ QC นะครับ ตรวจส่งมอบ ตรวจรถก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ คันที่ลูกค้าได้เห็นท่านที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ส่งมาบิ้วใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับ DC 70 อุ้มนะครับ คันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับ เป็นรถจากอำเภอม่วง 30 นะครับ ลูกค้าสั่งให้บิวเช็คใหม่หมดทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอฮอนเกียร์ปั๊ม โอฮอนช่วงล่างผ่าบูท เช็ค พวกชุดล้อนำใหม่หมดเลยนะครับ ตู้สกรูตะแกรงรางสกรูเลสลูกปืนพัดลม ลูกปืนลูกนวดหัวท้าย นะครับ ขยายปาก DC 70 เป็น 95 นะครับ แต่งเต็มระบบนะครับหม้อน้ำส่งผ่าล้างแยงเปลี่ยนวาล์วน้ำ เกลียวดันปากคอเลตคอสปริงตูดซิ่งนะครับส้วมเรียงใหม่ ลูกป้อนเช็คใหม่หมดนะครับ นิ้วสปริงบูทตัน น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์กรอง ตัวเดินต่างๆ เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ทำไมต้องมีขั้นตอน QC นะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ เพราะรถที่อู่ รายละเอียดการทำค่อนข้างเยอะนะครับน็อตเป็น หลายพันชิ้นเลยนะครับ เฉพาะน็อตนะครับ ที่ถอดออกมาแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่ นะครับ หลายพันชิ้นหลายพันตัว แล้วรถที่รื้อออกมานะครับ ก็ชิ้นส่วนเยอะมาก โอกาสที่จะผิดพลาดในขั้นตอนการ ทำงานนะครับมี เพราะฉะนั้นเราต้องทำ QC ให้เรียบร้อยก่อนส่งมอบนะครับ เพื่อลดปัญหาข้อผิดพลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสี งานประกอบ นะครับ ทุกๆส่วนทุกๆจุด QC ก็จะไล่เช็คนะครับ อย่างคันนี้ก็จะเจอมีสีไม่เรียบร้อยอยู่ นะครับสองที่ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะซ่อมให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็จะมีกิ๊บล็อกลูกโรลเลอร์ลูกบนนะครับ ที่ ไม่เข้าล็อกอยู่หนึ่งตัว นะครับ แล้วก็จะมีขาลูกรอกตัวนี้นะครับพอกไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็น่าจะยังไม่เต็มหน้าก็ยังเอียงนิดหนึ่งก็เดี๋ยวแก้ไขอีก นะครับ ระบบลองปกติทุกอย่างหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วในส่วนของระบบ ก็จะมีเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็งานไฟพรุ่งนี้เช้านัดช่างไฟเข้า รถทุกคันนะครับต้องมีมาตรฐานนะครับ ตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับ คนหนึ่งทำอีกคนหนึ่งตรวจสอบนะครับ คนทำคันนี้นะครับ ไปตรวจสอบคันนู้น คนทำคันนู้นมาตรวจสอบคันนี้นะครับ เพื่อการเป็นการจับผิดหาข้อผิดพลาดนะครับ ถ้าทำรถตัวเอง QC ตัวเองนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ ต้องสลับคนทำคน QC สลับคันกันนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ งานขยายปากนะครับ ยังรับอยู่นะครับ ช่วงนี้ลูกค้าท่านใดสนใจขยายปากนะครับ สอบถามจอมฮอนได้ที่เบอร์ 0910206555 นะครับ อยากให้มาดูนะครับ ก่อนตัดสินใจทำนะครับ อยากให้เห็นวัสดุเหล็กต่างๆนะครับ ที่เราใช้ในการตัดต่อนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ใช้เหล็กหนาเหล็กใหญ่ อย่างเช่นลูกแขนล้อโน้มตัวนี้นะครับ เป็น API หนาเลยนะครับ น่าจะ 10 มิล กลึงบ่าสวมเข้าไปนะครับ ข้างละเกือบคืบนะครับ ไม่มีการแตกร้าวหักจุดนี้แน่นอนนะครับ เพลาคันชักใบมีดหลังปากนะครับ เข้าลงกลึงต่ออย่างดีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าไปใช้แล้วเพลาจะขาดที่เจอกันมานะครับ ราวแป๊บสตรีมนะครับ บูทเป็นบูทตันให้ นิ้วสปริงให้นะครับเกลียวดันสูตรของทางอู่ใหม่ยกลูกราวจรวด <coughs> ราวใบมีดหัวจรวดเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ <coughs> คอสปริง ตูดซิ่งฟังลงกลางร่องไล่ตู้เบาครบนะครับ สายพานร่อง4นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ